สวัสดีค่ะ วันนี้ดรีมจะมาสอนสร้างเครื่องกระโดด โดยใช้ระเบิดนะคะ เราไปทำกันเลย นี่ก็คืออุปกรณ์ของเรา ง่ายมากเลย กว้างไป เราเหลือไว้สามบล็อกยังไง หนึ่ง สอง สาม เหลือไว้สามบล็อกตลอดเลยนะคะ โอเค โอเค วางไว้อย่างนี้ แล้วก็ใส่ นี้เข้าไป โอเค วางไปเลย จะบอกว่าวิธีนี้ง่ายมากเลย เด็กอนุบาลก็ทำได้ <laughs> มา โอเค เราก็จะ เอ๊ะ ลืมลืม แป๊บนึงนะ ก็กดชิป วาง อ้อมไปหมดเลยนะ โอเค วางไว้อย่างนี้แหละ แต่ว่าดรีมจะทุบนี้ออกนะคะ ถ้าเป็นที่กดปุ่ม นี้ โอเค ค่ะ ที่กดปุ่ม โอเคค่ะ ต่อไปก็เป็นอุปกรณ์ที่สองก็เป็นแบบนี้เลย แล้วก็เอารั้ววางตรงกลาง โอเค แล้วก็กดชิป กดนั่งค่ะ ก็น้ำใส่ โอเค แล้วก็ยิงขึ้น โอเค ก็เอาระเบิดใส่เครื่อง ใส่ จะใส่เครื่องไหนก็ได้ ใส่ไป หมดทุกเครื่องเลย ใส่เข้าตรงนี้ โอเค หลังจากที่เราใส่ระเบิดเสร็จ ใส่ระเบิด ครบทุกอันเลย จากนั้นเราก็จะมาลองกดดู แล้วก็เข้าไปในเครื่องนะคะ นั้นเราก็กด ระเบิดก็จะออกมา แล้วเราก็จะพุ่งขึ้นไป เห็นไหมคะ สูงมาก จน แบบว่าออกอากาศเลย ก็ สนุกมาก เดี๋ยวเราลองอีกครั้งนะคะ จึ๊บ ลงไป แบบนี้ ก็กด โอ้สูงมาก ภูเขานี้สูงมากเลย โอเคค่ะ จาก ที่เราสอนทำระเบิด เครื่องยิง ระเบิดออก จาก เครื่องสปริงบอร์ดแบบระเบิดนะคะ โอเค จากนั้น ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ดรีมก็ขอลาไปแค่นี้และ มีอะไรเจ๋งๆจะมาสอนกันนะคะ บ๊ายบาย